ธรรมะสวัสดี จงมี แก่ผู้ฟังผู้สนใจในธรรมทุกท่าน วันนี้ก็ ที่ได้ เอาเรื่องประวัติความเป็นมา ของพระพุทธเจ้า ซึ่งเป็นบุคคลที่สำคัญที่สุด คนหนึ่งในโลก ก็เป็น บุคคลสำคัญที่สุดของเจ้าพุทธาของเรา พระพุทธเจ้า มีชื่อเก่าว่า สิทธัตถะ เป็น ลูกของ พระเจ้าสุทโธทนะ กษัตริย์ ผู้ครองเมืองกบิลวัตถุแคว้นสักกะ ซึ่งปัจจุบันตั้งอยู่ที่ทาง ภาคใต้ของ ประเทศเนปาลหรือว่าเนปอล แม่ชื่อว่าพระนางสิริมหามายา ซึ่งเป็น ราชธิดาของพญาเจ้าเมืองโกริยาวงศ์แห่งกรุงเทวทหะแคว้นโกริยา เจ้าชายสิทธัตถะ พระสูติเกิดเมื่อ แปดสิบปีก่อนพุทธศักราช ที่สวนลุมพินีวัน ที่ตอน ศาลา ซึ่งอยู่ระหว่าง ชายแดน เมืองกบิลวัตถุและกรุงเทวทหะ ปัจจุบันนี้ก็คือ เนาะเอิง รุมมินเด ประเทศเนปาล ได้มีพราหมณ์เป็ดก็ไล่มาตำนายว่า เจ้าชายสิทธัตถะมีลักษณะเป็นมหาปุริสะ คือทาวาตั้งอยู่ใน เป็นเจ้าบ้าน ก็ที่ได้เป็นพญาเจ้าเมืองผู้มีอำนาจใหญ่ ในแม่น้ำ มหาสมุทรทั้งสี่เป็นจักรวรรดิ ถ้าออกบวชก็ที่ได้เป็น ศาสดาเอกของโลก เป็น พระพุทธเจ้าของโลก แต่พราหมณ์โกรัญญาผู้ที่มีอายุน้อยที่สุด ในจำนวนแปดคนนั้น ได้ตำนาย นักแน่นว่า เจ้าชายสิทธัตถะนี้ที่ออกบวชแล้วก็ตรัสรู้เป็นพระพุทธเจ้า มีวันเปลี่ยนแปลง หลังจากที่ไร พระสูตรเกิดออกมาแล้ว ไล อย่างเจ็ดอย่าง มีดอกโบขึ้นมารองรับ ทรงได้เปล่งวาจา ว่า เฮานี่เป็นผู้ที่ประเสริฐที่สุดในโลก เป็นผู้ที่เลิศที่สุดในโลก การเกิดปอกนี้นี่เป็นการเกิด ปอกสุดท้ายของเฮา หลังจากไรเกิดออกมา ได้เจ็ดวัน แม่ ของ เจ้าชายสิทธัตถะคือ พระนางสิริมหามายา ก็ได้สร้างบุญสมภารเสียงบุญ จึงอยู่ในความดูแลของนาง พระจาปฏิโคตมีซึ่งเป็นน้อง คณิษฐาของนางสิริมหามายา หรือว่า ว่าหน้าเนี่ย ปอหรือว่าพระปิตานั้น มันไข่หรือเจ้าชายสิทธัตถะนั้นออกบวช จึงเลยขัดใจสร้างผาสาท สามหลังขึ้นมา เพื่อเป็นที่อยู่ของเจ้าชายสิทธัตถะเพื่อมีความสุขสำราญ คือผาสาทฤดูฝนฤดูหนาว ฤดูร้อน คืออยู่สุขสบายเต็มที่ เมื่อมีอายุสิบหกปีก็เลย เจ้าชายสิทธัตถะเลย วิวาหะอาวาหะ อภิเษกกินแขกกับนางพิมปาหรือยโสธรา ซึ่งเป็นลูกสาวของพระเจ้ากรุงเทวทหะ อันเป็นพี่น้องปลาย แม่คือสิริมหามายา หลังจากที่ใหญ่ขึ้นมาแล้วได้ก็ได้ศึกษา เราเรียนจบ ชั้นสูงสุดของการศึกษาตั้งลงในสมัยนั้นคือ ศิลปศาสตร์ถึงสิบแปดศาสตร์สิบแปดภาย สิบแปดเมเจอร์ ในสำนักครูสอนของ วิสวามิตร เมื่ออายุได้สิบเก้าปี พระนางพิมปาภริยาก็เลยเกิดพระสุดเกิดลูกออกมาชื่อว่าราหุลา กุมาร แปลว่าบ่วงหรือว่าห่วง ที่มัดโตมัดใจมัด คนเฮาอะไรอยู่ใน ชีวิตของความเป็นฆราวาสคนเฮอนั้น แต่ว่าด้วยอำนาจของปุญญาบารมี ที่ได้สร้างมา หลายแสนกัป ก็ เมื่อถึงเมื่อคิงนั้นก็จิตใจไข่ออกไปแอวไข่หันไปตัวในวันในเมือง จึงออกไปหันคนแก่คนเจ็บคนตาย แล้วก็สมณะตามลำดับ จึงคิดว่าชีวิตของคนเฮานี่ มันที่เป็นมันจีมันป้อนมันเหี่ยว มีภัยหลีกหนีหลีกพ้นมีไร ธรรมดาในโลกนี้ มันมีของกูกันอยู่เสมอ <coughs> ส มาไป มีห่อนก็ต้องมี กัดมีตุกก็ต้องมีสุข มีเกิดแก่เจ็บตาย ก็ต้องมี ต่างเกิดแก่เจ็บตายไร ท่านเจ้าละเกิดหรือเป็นใจ ของเราเจ้าข้าทั้งหลายในปัจจุบันนี้เฮาเฮายังมีเถิดความเลยเกิดนะเนาะ ทรงหันถึงความตุกต่างโลกเป็น เพียงมายา ความสุขในกามคุณเป็นสุขที่จอมปลอมแก๊ด อืมหึง เป็นความสุขชั่วคราวไง จึงมีความสุขที่มัน รอแลไปกับความทุกข์ วิธีทางแต่ที่พ้นความทุกข์ของชีวิตอย่างนี้ แต่ที่พ้นจากวัฏสงสารนี้ก็คือต้องมาบวชเป็นสมณะ จึงที่พ้นไหล ดังนั้น เจ้าชายสิทธัตถะจึงหันว่า วิธีหนทางเดียวแต่ที่พ้นทุกข์ก็คือออกบวช ก็คือในวันที่ ภริยาเกิดลูก กลางคืนมา ท่านเจ้าก็เลย ขี่ม้ากันตกะออกบวช โดยมีนายชนะตามเสด็จไปจอม ไปที่แม่น้ำอนุมานที ตัดผมโหเกศา เสร็จแล้วก็ เอาผ่านคาสาวพัด ผ้าย่อมโดย ลดน้ำฝาดแห่งต้นไม้เปิดไม้ให้ก็ เอาของมีการ ส่งมือนายชนะคือปอกไปยังเมืองไปบอกพ่อบอกแม่ แล้วก็บอกว่านี่เป็นการบวชเพื่อคุณอันยิ่งใหญ่ อย่าพี่คือพ่อแม่ไรเสียอกเสียใจอย่าพี่คือลูกไรเมียไรในใจจ้อง หลังจากที่บวชแล้วก็ เดินทางไป ถึงแม่น้ำกยาแคว้นมคธะ เปิดค้นหาหนทาง ตที่รับทุกข์ในสำนักของอาราระฤาษี และอุทกาฤาษี เมื่อไปอยู่ยาวปฏิบัติไปปฏิบัติไป เป็นสมถกรรมฐานสามารถ ปฏิบัติถึงฌาน ที่แปด มีตาทิพย์หูทิพย์ ผู้ใจผู้อื่นเหมือนหูหมด แต่ก็หันมามันใจต่างคนตุกเตอ เพราะว่าสิ่งนี้ยังมีความใครไหลใครเป็นอยู่ ใครหูใครหันอยู่นี่ จึงเลย อำลาครูบาอาจารย์สองก้อยเลย ออกไปหาเส้นทางที่พ้นทุกข์แทง จากนั้นก็เลยไปยังแม่น้ำเนรัญชราใน ตำบลอุรุเวลาเสนานิคม ปัจจุบันนี้ห้องว่า ดงคัสสิริ ในสถานที่นี้นี่ถ้าเราตัวก็ที่เป็นเป็นดอยเป็นภูเขาหนึ่งเป็นคอนยอนคอนคอนน้ำ ขึ้นไปหนึ่งครับ เปิดปั๊มแป้งตุกรากิริยา โดย ครอบเคี้ยวครอบฟันกันหายใจอดอาหาร หกปี ลองไปลองมา ก็หันมานี่มันใจต่างปนตุกเติบ โดยไร ฟังเสียงพิณสายพิณสายซิ่ง ที่เทวดาอะไรมา ดิเธอฟังว่า สายที่หนึ่งถ้ามันแข็งปนตีนะมันตึงกนตีนะนี่ เขาดิดก็มันที่ขาดปึ้งกำเดียว ของปนตุกไร สายที่สองนั้นมันหย่อนมันยาน นะ ดิดของเลียดของมีเสียงพีมวนหูอันนี้ของสามารถปนตุกไร แต่ว่าสายที่มันแข็งปนตีนะมันหย่อนปนตีนะเลียดก็ มวนหู มีฉันได้นี่ ท่านเจ้าก็ว่าการปฏิบัติ อยู่ในกามคุณเปียวเปียวเซ่อเซ่อมีความสุขปนตีนะก็ มือปนตุกไหล แต่ที่ทรมานตัวเก่า นอนเนื้อน้ำนอนเนื้อไฟ อดอาหารคบเคี้ยวคบฟันการหายใจก็ ก็ยังไม่เจ็บต่างปนตุกเถอะ จึงเลยหันมาต่างในปนตุกก็คืออยู่ในสายกลางอยู่ในความพอดี นะ ก็คือ ทรมานตัวเก่าปนตีแล้วก็ เข่งขัดอยู่สุขปนตีในสายกลาง หันมากินข้าวกินน้ำปฏิบัติ สมถกรรมฐานและก็วิปัสสนากรรมฐาน ปัญจวัคคีย์ต่างหากซึ่ง หาพระอัญญาโกรัญญานั้น เหมือนต่างเมื่อเป็นคนเฮินก็เลยตำนายว่าที่ได้ออกบวช เมื่อพระเจ้าออกบวชแล้วก็เลยปาเรไตก็ทั้งสี่ก็มีว่าปาปฏิยามหานามอัสสจิ ได้ออกมา ยาวเนี่ย มาปฏิบัติพระพุทธเจ้าหันมาเอ้พระพุทธเจ้าเจ้าใจที่ท่านี้ อ่า มันจังตรัสรู้เป็นเป็นพระอรหันต์ได้คะ จึงเลยมาปฏิบัติปอกขึ้นมา ปอกขึ้นมา นี่แหละ ก็เลยละว่าของเราในที่ลาเปียดปฏิบัติเขาเจ้าก็เลยไปอยู่ที่ป่าอิสิปตนะมฤคทายวัน เมืองปาราณสีหรือว่าปัจจุบันก็คือสารนาถ หลังจากที่พระพุทธเจ้าเลย หันตัวหันใจมาปฏิบัติตามแนวทางของ มัชฌิมาปฏิปทา สมถกรรมฐานวิปัสสนากรรมฐาน โดย ตัวตัวใจเฮา เมืองนั้นก็ไหลตรัสรู้เป็นพระพุทธเจ้า ก่อนตรัสรู้เป็นพระพุทธเจ้านั้นนางนางสุจาตา ก็เลยเอานำเขามัทุปายาต มาตานพระพุทธเจ้าตีตอนไม้ใส่หรืออาจาปาลานิโคธา โดยสุจาตาคิดว่าเป็นเทวดา หลังจากนั้นพระพุทธเจ้าก็เอาถาดคำที่ใส่ข้าวมธุปายาสยาว ในอาบน้ำยาวในใส่ปากาสาวพัดยาว เอาไปลอยน้ำแล้วก็อธิษฐานว่าถ้าว่าสามารถตรัสรู้ได้ในวันมื้อนี้ขอให้ถาดทองคำนี้ จุ่ง ไหลไป ฝืนกระแสน้ำไหลไปทางทิศเหนือ ถาดทองคำหรือว่าจานนั้นบาตรนั้นก็ลอยไปฝืนน้ำ นะไปทาง ทางตกก็ลอยขึ้นไปทางเหนือ ที่แม่น้ำเนินชลา แล้วก็ในขณะนั้นเนี่ยก็ยังมีโสธิยาพราหมณ์ก็เลยมาถ่ายตันยา คือในหนังที่ใต้ต้นไม้สิริมหาโพธิ หันหน้าไปทางทิศตะวันออกแล้วก็อธิษฐานว่า แม้แต่ว่าเลือดและเนื้อในกายของเขานี่ที่เหือดแห้งไปหรือแต่หนังหรือแต่เอ็นหรือแต่กระดูก ทำไรตรัสรู้เป็นพระสัมมาสัมพุทธเจ้าหรือว่าทำไรถึงธรรมวิเศษ ก็ติมย่อม ลุกเป็นอันขาด เมื่อทางอธิษฐานอันแข็งแข็งยาว คือตัวเก่านั้น มีใจดีสงบเย็นปฏิบัติจนสามารถ นะปฏิบัติ ในขิงข้าวยาม ปฐมยามนะก็คือ แปดโมงต่อถึงประมาณสิบโมงนี้ก็ไหลเป็น ญาณที่ในห้องว่าปุเปนิวาสนุสติญาณ นึกถึงชาติก่อนๆแหละ ถึงมาตั้งแต่สิบเอ็ดโมงต่อถึงสองโมงมา ก็ไหลตรัสรู้เป็นมัชฌิมยามในตรัสรู้ ให้หันถึง นะจุตูปปาตญาณ การเกิดการรับของสัตว์ทั้งหลาย ถึงมาในก่อนที่แจ้ง ในปัจฉิมยามก็เลยเป็นอาสวัคยาน สิ่งกิเลสตัณหา ผู้แจ้งว่า นี่เป็นทุกข์นี่เป็นเหตุทุกข์นี่เป็น ความดับทุกข์แล้วก็นี่เป็นหนทางความดับทุกข์ จิตของพระพุทธเจ้าก็พ้นจากกามาสวะภวาสวะอวิชชาสวะ โลภะโทสะโมหะ ก็คือยังกินจิสมุทัยธัมมังสัพพันธังนิโรธธัมมัง สิ่งใดสิ่งหนึ่งมีความเกิดขึ้นเป็นธรรมดาสิ่งนั้นมีความ ดับไปเป็นธรรมดาใจเข้าใจมี ปล่อยวางเข้าใจมีอุปาทานยึดมั่นถือมั่นในตัวในใจเฮายาวก็ปล่อยแล้ว ญาณมุตตปาติ ก็คือปัญญาได้เกิดยาว อาโลโกอุตปาติแสงสว่างได้เกิดขึ้นแล้ว เมื่ออายุได้สามสิบห้าปี ก็คือปฏิบัติ จากที่เป็นพระพุทธเจ้าหกปี เมื่อสาวเก้าปีออกบวชสามสิบห้าปีนี้ตรัสรู้ ตรัสรู้แล้วนี่ก็ไล่เผยแผ่ศาสนา นะคือคนที่ไรนับถือศาสนาคือคนที่ยมย่ำในเรื่องต่างๆเรื่องต้นไม้ต้นตอกเรื่องฝนฟ้าอากาศต่างๆว่าเขาที่อยู่ที่มีสุขที่เจริญขึ้นใหญ่ไปเพราะอาศัยสิ่งภายนอกพระเจ้าก็เปลี่ยนความคิดของคนทุกอย่างการดีการพาเสริฐก็อยู่ที่การฝึกกายฝึกวาจาฝึกใจเขาฝึกตัวฝึกใจเขาไงมีไพ่มาจ่อยเขาเลยมีไพ่มาเออเขาดีเขาหายเลยอยู่ที่ตัวเขาไปแล้วพระเจ้าก็เลยสอนคนอื่นเลยว่าดีให้มีคุณมีตนอยู่ที่ตัวเจ้าเก่าฝึกตัวเจ้าเก่าหันตัวเจ้าเก่าพูดตัวเจ้าเก่าปล่อยวางตัวเจ้าเก่าเลยจนไพ่แปลศาสนาเลยกว้างขวางอันมากอันหลายสี่สิบห้าปีถึงมือควันนั้นนะไหลทัศโลไหลเข้าใจถึงเรื่องของตุกเรื่องของความตุกที่สุดหลังจากที่พระพุทธเจ้าไหลเผยแผ่ศาสนาสี่สิบห้าปีแล้วในภาษาสุดท้ายก็ไปจำพรรษาอยู่ที่เวรุวคามเวรุคามเมืองปาราณสีแคว้นวัชชีถ้ามาตัวเมืองเมืองนี้ก็ที่อยู่ระหว่างเมืองมกธากับเมืองกุสินาราวัดที่ไรแทงสามเดือนนี้ที่ไรปรินิพพานเนี่ยเมื่อตาได้ปรินิพพานนั้นพระพุทธเจ้าก็เลยเสวยเลยฉันสุกรามัทวะนายจุนท่านี่ก็ตามก็ตามมือพระพุทธเจ้าอยู่ที่กินหวานอาพาธนะโกเปิ่นภิกขุสังฆาอะไรว่าคือพระนายจุนท่าพระพุทธเจ้าจึงได้ยกย่องว่าการถ่ายต้านที่มานี้มีอานิสงส์หลายมีหนึ่งก็คือเมื่อพระพุทธเจ้าที่ตรัสรู้คือนางสุจาตาได้ถวายข้าววัตถุปายาสและก่อนตัดที่ปรินิพพานก็คือนายจุนท่าได้ถ่ายต้านสุกรามัทวะแล้วพระพุทธเจ้าก็เลยตรัสต่อไปว่าถ้าว่าเราปรินิพพานไปแล้วธรรมะและวินัยเนี่ยที่เป็นศาสดาของต่างมีภัยมีควันเนี่ยมีธรรมะในวินัยที่เป็นตัวต่างตัวแทนของพระพุทธเจ้าเพราะฉะนั้นเรามีพระพุทธเจ้าอยู่ก็ดีที่สำคัญที่สุดก็คือธรรมวินัยเราจะได้ปฏิบัติจอมโยโวอนันทะอามายาธัมโมจะวินัยโยจะปัญญโตเทสิโตธรรมจยนะสถานเป็นศาสดาของเราพระพุทธเจ้าแม้แต่ว่ามีบ่อยู่ที่ก็แต่ว่าอดกันในขันติแล้วก็ไปสู่เมืองกุสินาราหรือว่ากุสินากะในปัจจุบันนี้แล้วก็ไปอยู่ที่พักผ่อนอยู่ที่ป่าสาระเพื่อปรินิพพานก่อนแต่ที่ปรินิพพานพระพุทธเจ้าก็ยังทำคุณประโยชน์ก็คือเลยบวชภิกขุองค์สุดท้ายชื่อว่าสุภัททปริพาชกะคือเป็นสาวกะสุดท้ายแล้วก็ไล่คือโอวาทเป็นปอกสุดท้ายหรือห้องว่าปัจฉิมาโอวาทว่าหันดาดานิภิกขเวอมันดายามิโวเวธรรมาสังขาระอปปาเนสัมปติทา ท่านทั้งหลาย เราขอตักเตือนท่านทั้งหลายว่าสังขารทั้งห้าของเรานี้ มีความเสื่อมไปมีความดับไปมีความตายไปเป็นธรรมดา ท่านทั้งหลายจงยังประโยชน์ตัวเก่าอัตตหิตะปรหิตะประโยชน์ผู้อื่นคือถึงพร้อมด้วยความมีสติประมาท ก็คือพระเจ้าเคยสอนว่าเมื่ออยู่นั่นก็คือเปิดหักเมื่อจากไปก็คือมีประโยชน์ฝากเอาไว้ คือแก่คนไปหลัง มันพระพุทธเจ้าของเราเนี่ยเมื่ออยู่ก็เป็นประโยชน์จากไปยาว คำสอนต่างๆธรรมวินัยพระพุทธเจ้าเลยเผยแผ่ไว้เนี่ยมาถึงเราปัจจุบันนี้เราก็ยังไรเฮ็ดจ้อมอยู่ เป็นสองเฮงปลายปียาว อันนี้นะ หลังจากนั้นพระพุทธเจ้าก็ได้ ดับขันธปรินิพพาน ที่ใต้ต้นสาละ ตันไม่รังตังกูณสาราวโนทยาน ที่มลากษัตริย์เมืองกุสินารา ในวันเดือน หกหรือว่าเดือนเจ็ดตั้งเมืองเฮาสิบห้าค่ำเดือนเปลี่ยน เนี่ยคือเป็นเรื่องราว ประวัติของความเป็นมาของพระพุทธเจ้า พระพุทธเจ้าก็สอนให้เรารู้ว่า พระพุทธเจ้านั้นมีชีวิตที่เป็นถึงเป็นเศรษฐีเป็นถึงกษัตริย์ แต่ว่าก็หลงไหลอยู่ในความมีเงินมีคำ คุณสมบัติ ที่เรามีอยู่นั้นนี่ มันสามารถเป็นที่พึ่งเราได้ ในชาตินี้และชาติหน้าได้ถึงเสีย แล้วก็ได้ฝึกปฏิบัติ ในเข่งบนจีนะก็ไหล ต้องปฏิบัติสายกลาง มีตั้งแต่สัมมาทิฏฐิหันชอบ หันอันหนึ่งอันนี้เป็นกุณอันนี้เป็นโทษอันนี้เป็นตั้งพ้นทุกข์อันนี้เป็นตั้งก็พ้นทุกข์หรือว่าคำสอนของพระพุทธเจ้าเขาสรุปมาอย่างไรวะ พระพุทธเจ้านี่ตัดความดับทุกข์และเหตุ ความทุกข์และความดับทุกข์เพราะฉะนั้น เราหาเจ้าข่าวทั้งหลายมีความทุกข์จากความทุกข์เป็นภายนอกเช่นความทุกข์จากเขาของคำสัมปติความทุกข์จากพ่อจากแม่ความทุกข์จากผัวจากเมียจากลูกจากหลานเจ้าเขาจากเพื่อนนี่เป็นความทุกข์ภายนอกที่เป็นความทุกข์ที่ง่ายๆแก้ไขได้ง่าย แต่ว่าความทุกข์ที่มันเป็นธรรมชาติที่คือความเกิดความแก่ความเจ็บความตาย เขาที่พ้นจากความเกิดแก่เจ็บตายได้จื้อนี้ เขาเลยได้เจนจาและฝึกปฏิบัติ คือตัวก่อเขานี่พ้นจากความเกิดแก่เจ็บตายนั่นก็คือ ธรรมะ อริยสัจสี่ ต่างสายกลาง ฝึกปฏิบัติสมถะวิปัสสนาเปิดอะไรต่างพ้นทุกข์ในที่สุด นี่คือเป็น ประวัติความเป็นมา ของ พระพุทธเจ้า ของเราเจ้าข้าทั้งหลาย นะ The Buddha ก็ จบลงไปตอนนี้ ก็ผู้ฟังผู้สนใจในธรรม จงเลย เฮ็ดจอมแล้วก็เอาพระพุทธเจ้าเป็นตัวอย่างในการใช้ชีวิตคือพอถึง มรรคธรรมพระธรรมพ้นจากทุกข์ถึงสุขเสกกำเลย